ดินแดนประวัติศาสตร์ที่ออบหลวงนะครับ ใครจะคิดว่าตรงนี้มีดินแดนประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่ที่นี่ ออบหลวงสวยครับ ถ้าใครมีโอกาสมา สวยงามมาก ขอบอกที่นี่ออบหลวง ออบหลวงครับ อยู่อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ที่ผมอยู่นี่คืออุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับ ที่นี่ค่าบริการ ยี่สิบบาทนะครับ ก็ให้จอดรถข้างนอก เพราะว่าข้างในก็จะเป็นที่พักค้างแรมได้ ก็จะเดินเข้าไป สามร้อยห้าสิบเมตร ให้ดูบรรยากาศรอบๆสำหรับคนไม่เคยมาเนี่ยอยากให้ดูบรรยากาศที่ออบหลวง พอเดินมาสักระยะหนึ่งครับ ก็จะมีเต็นท์พักแรมนะฮะ ได้บรรยากาศดีนะ นอนฟังเสียงน้ำ น้ำก็ลงอาบได้เลย ก็จะมีคนมากางเต็นท์นี่ครับ รถเปิดท้าย บรรยากาศ มานั่งกินกาแฟกินอะไรกัน อันนี้เขาบอกว่าดินแดนมนุษย์มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ที่นี่อุทยานแห่งชาติออบหลวง ก็คือเคยมาแล้วทีหนึ่งครับ ก็มีหลุมขุดค้นของมนุษย์เมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว เคยมีคนอาศัยยังมีภาพเขียน เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งครับ ทางเดินเข้าออบหลวงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเป็นเส้นทางนี้ เมื่อก่อนนี้ที่มาเป็นดินลูกรังนะครับ ตอนนี้ลาดยางแล้ว เดินมาสักพักเขาเขียนบอกว่าระวังลื่นนะครับ ก็คือคนก็จะชอบเดินลงมาตรงนี้ครับ เพื่อเพื่อที่จะดูดูช่องเป็นระยะระยะนี่ครับ ตอนนี้เขาทำทางเพื่อให้คนได้ลงดูออบหลวงหรือจุดเช็คอินถ่ายรูปจะอยู่นี่ครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ทำทางเดินลงมา จุดนี้ที่คนมาถ่ายรูปเยอะๆ ก็คือจุดนี้ครับ จะเห็นน้ำลอดเข้าตรงนี้ แล้วก็มีสะพานข้างบนเห็นไหมครับ มันจะเดินไปข้ามไปอีกฟากหนึ่ง แล้วมันก็สามารถเดินขึ้นไปข้างบนภูเขาตรงโน้น จะมองเห็นแบบทิวทัศน์ได้สวยงามมาก เห็นดวงพระอาทิตย์ขึ้น แต่วันนี้คงหมดสิทธิ์แล้วละครับ เพราะว่านั่นไง เห็นหมอกไหมครับ ข้างข้างบนก็หมอกเต็มเลย ที่มองมองเห็นเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเนี่ย พาเดินไป ข้างบนตรงสะพานนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปทีน แต่ขึ้นตรงหลังโขดหินสันเขาอาจจะไม่ขึ้นแต่จะพาไปดูหลุมขุดค้น ประวัติศาสตร์ที่ว่าเจอมนุษย์เมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วครับ เดินออกมา สักพักหนึ่งก็จะมีป้ายแผนผัง แล้วก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติหลังห้าโมงห้ามขึ้นนะครับถึงตีห้าจุดนี้ไป แต่ตอนนี้ขึ้นได้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไป เดินมาสักพักมันก็ขึ้นเนินมาอยู่ครับเนี่ยทางเดินเขาจะเป็นแบบนี้ครับ ก่อนที่ขึ้นจะไปสะพานตรงโน้นนะครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นสะพานจะให้ดูตรงนี้ครับ สายน้ำ ที่ไหลทอดจากออบหลวงนะครับ พอเดินขึ้นมาเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้แค่ห้าร้อยกิโลเองนะครับสะพานตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย เพราะฉะนั้น การเดินข้าม ก็ จะข้ามได้ทีละ ไม่เกิน ห้าคนนะครับ แล้วพอมาถึงตรงนี้ ผมจะให้ดู นี่ทางโน้นเห็นนักท่องเที่ยวสามคนแล้ว สามคนยืนอยู่โน่น เนี่ย จะให้ดู แม่น้ำ ชัดๆ นี่ นี่นี่ ดู ผมผมผมนี่ผมก็เสียวนะครับ จะดูข้างล่างผมที่ผมยืนเลย เป็นแบบนี้ น้ำก็จะไหลอย่างเงี้ย เนี่ยน้ำมีทั้งปีเป็นน้ำมาจากน้ำตก ที่ไหนสักแห่งน้ำบนภูเขาเนี่ย เป็นแบบนี้เลย นะ ตรงนี้ผมจะไม่ตัดกล้องนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า เข้าสู่ดินแดนประวัติศาสตร์แล้ว ก็คือจากนี้ไป เดี๋ยวนะ นักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งสามคนเขา ไม่มาผมอยู่ตรงนี้คนเดียวเขาบอกว่า เป็นดินแดนประวัติศาสตร์ ผมคงไม่กล้าขึ้นไปมากกว่านี้นะฮะผมก็ ก็กลัวกลัว อ่า เขาบอกว่าหลุมขุดค้นก่อนประวัติศาสตร์นะครับตรงนี้ จะมี อ่าหลุมฝังศพมนุษย์โบราณภาพเขียน สีผมไม่รู้ว่าขึ้นไกลแค่ไหนผมก็จำไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะดู แค่หลุมขุดค้น แล้วก็จะจะกลับนะ <laughs> ก็กลัวๆเสียวๆอยู่ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ทางเดินขึ้นจะแบบนี้เลยครับ เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นไปขนาดไหน มีภาพเขียนสีโบราณ ได้มาแล้วจะขึ้นครับ ไกลขนาดไหนไม่แน่ใจ มันจะขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวดูนะ เริ่มเหนื่อยครับ เดินขึ้นเขามา สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เดินขึ้นเขา เพื่อจะมาดู หลุมขุดค้นทาง ประวัติศาสตร์ ที่บอกว่า เมื่อ ห้าพัน ปี มีคนอยู่อาศัยที่นี่แล้ว อันนี้ครับ บางคนก็อาจจะว่า ทำไมอยู่ตื้นเจอตื้น เหตุผลเพราะว่า ตรงนี้อยู่หลังเนิน คือไม่มีการทับถมขึ้นมาอีกแล้ว ก็เลยเห็นอยู่ตื้น และข้างหลังข้าง ก็เป็นโขดหินอย่างนี้ ถ้าจะไปเทียบว่า ว่าสีเทพ หรือบ้านเชียง ทำไมเห็น เห็นเห็นอยู่ลึกอะไรประมาณนี้ ที่ผมบอกว่า ต้องขึ้นไปดูหิน หิน แกรนิตภาพเสียนสี แล้วก็ดินโป่ง ต้องเดินขึ้นไปอีกไกลครับ ตรงที่เห็นนู้น เดินขึ้นไปประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรอีก ขึ้นสันเขา จะเป็นเนินหินนะ ชมวิว เออคือจุดนั้นน่าจะสูงที่สุดครับ ทางด้านหลังผมฟากโน้นเป็นถนน แล้วก็มีรถวิ่ง ก็คง เป็นจะจุดไกลที่สุด อันนี้ สาธุ อันนี้เขาบอกว่า หลุมฝังศพสมัยโลหะ ตอนปลายครับ ก็ เคยที่เขาเขียนบอกไว้นี่ ก็คือตัวหนังสือตัวเล็กนะครับ ห้าพันปี ห้าพันปี หลุมนี้ลึกสองร้อยเมตรนะครับ กว้างลึก คือ เขาคดที่ค้นพบนี่แหละครับที่เขาหินล้อมไว้ ส่วนที่เจอเขาก็อาจจะเก็บไปไว้พิพิธภัณฑ์ แต่เขาเจอที่นี่ แล้วเดินถ้าเดินต่อจากนี้ไป ก็จะมี ภาพเขียนสี หลายจุดอยู่บน ก้อนหินที่คล้ายๆหน้าผาเป็นเพิงพักเขา ของคนโบราณ แล้วก็มีจะมีดินโป่ง ดินโป่งสำหรับพวกสัตว์ป่าไม่กินดินสมัยนั้น ก็คงอร่อยเขาก็รู้ แล้วเดินขึ้นไปมาประมาณห้าร้อยเมตร ที่เห็นโน่นแหละครับคงคงไม่ขึ้นไปนะครับเพราะว่า อยู่คนเดียวก็เสียวๆอยู่ อ่า นักท่องเที่ยวผมเห็นสี่คน ตามหลังมาผู้หญิงผู้ชายเขาไม่ขึ้นมาถึงจุดนี้แน่เท่าที่ผม ดูเขาก็น่าจะถ่ายแค่จุดนั้น นะเดี๋ยวผมจะกลับลงไป สำหรับคลิปนี้ ก็เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากรับชมคลิป ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ